เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะล่าสุดนะคะวงการบันเทิงแตกตื่นนะคะสำหรับเหตุการณ์แผ่นดินไหวนะคะซึ่งบอกได้เลยว่าเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะทำให้คนไทยเนี่ยวิตกกันจริงๆค่ะจะเป็นไงนั้นเดี๋ยววันนี้มาดามจะมา recap กันให้ฟังค่ะนั่นแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะถือว่าเป็นข่าวใหญ่แห่งปีนะคะเปิดมาด้วยปีนี้เนี่ยบอกเลยว่าข่าวใหญ่จริงๆค่ะสำหรับข่าวเหตุการณ์แผ่นดินไหวนะคะที่เริ่มต้นมาจากที่ประเทศพม่าค่ะจนทำให้ส่งผลกระทบมาที่ประเทศไทยค่ะทำให้มีตึกสูงนะคะหลายที่แล้วก็หลายแห่งนะคะเกิดการสั่นสะเทือนนะคะบางที่นะคะบอกเลยว่าอยู่บนตึกสูงมากๆนะคะต้องรีบวิ่งลงมากันข้างล่างค่ะโดยเฉพาะในรายการโหนกระแสนะคะคุณหนุ่มกรรชัยนะคะซึ่งกำลังอัดรายการอยู่ดีๆนะคะในระหว่างนั้นนะคะพี่หนุ่มนะคะก็ได้รีบวิ่งลงมาจากทางบันไดหนีไฟค่ะแล้วก็ยังมีดาราในวงการอีกหลากหลายท่านมากเลยนะคะโดยเฉพาะแม่ชมพู่อารยาค่ะที่แฟนๆแล้วก็ FC นะคะต่างเป็นห่วงว่าอยู่คอนโดบนชั้นสูงเนี่ยตัวเองจะปลอดภัยไหมนะคะซึ่งคุณแม่ชมนะคะแล้วก็พ่อน็อตนะคะได้ออกมาพูดแล้วนะคะว่าได้มีการอุ้มน้องแอบิเกลนะคะจากชั้น 47 นะคะลงมาที่ข้างล่างนะคะโดยคุณชมพู่บอกว่าตอนนั้นเนี่ยตัวเองกำลังแต่งหน้าอยู่แล้วก็ไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยใส่กางเกงตอนไหนค่ะคุณผู้ชมค่ะซึ่งบอกได้เลยว่ายังมีดาราในวงการอีกหลากหลายท่านนะคะที่ได้รับผลกระทบเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะจะเป็นยังไงนั้นไปดูคลิปกันเลยค่ะ
เฮ้ย วิ่งไปไหนอะวิ่งไปไหน เฮ้ย
เอ๊ะ ไหวโอ้โอ้โอ้ช่วยด้วยแผ่นดินไหวจริงๆ
อ๋อก็ว่าเดี๋ยวนึกว่าจะเป็นลม
แผ่นดินไหวจริงๆด้วยอ่ะโอ้
เฮ้ยพี่หลบใต้โต๊ะเลยครับพี่หลบใต้โต๊ะ
โอ้แผ่นดินไหว แผ่นดินไหวย่าอ๋อง แผ่นดินไหว
อุ้ย
เนี่ยมันไม่ได้ไหวธรรมดานะกี้ทำยังไงดีอ่ะ
มันไหวแรงอยู่นะพี่เนี่ย
เขาต้องไปอยู่ไหนอะกี้
ออกมาข้างนอกโล่งๆอะครับพี่
ครั้งแรกในชีวิต นะ ทีแรกกูคิดว่ากูปวดหัวหรือว่าเก้าอี้เราตีกัน
กูนั่งอยู่ว่าอุ้ย แล้วเนี่ยนั่งอยู่บนเก้าอี้
ผมไม่เคยเจอแบบนี้นานขนาดนี้
มันแรงจนแบบแรงจนแบบ
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะยังไงนะคะ เราก็ต้องเฝ้าระวังนะคะเหตุการณ์นะคะรอ SMS นะคะจากรัฐบาลนะคะ แล้วก็สังเกตนะคะอาการง่ายๆนะคะ ว่าอุ๊ยลองเช็คดูดีว่าเป็นอาการแผ่นดินไหวหรือว่าหน้ามืดนะคะคุณผู้ชมค่ะยังไงนะคะบาก็ขออวยพรให้ทุกคนนะคะ รอดพ้นนะคะ จากเหตุการณ์แผ่นดินไหวนะคะไม่ว่าจะเป็นประเทศพม่าแล้วก็ประเทศไทยค่ะ วันนี้MadameRecap ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ